ไปกันที่จังหวัดนครพนมครับเพิ่มมีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยตรวจติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมบ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและก็ที่อยู่อาศัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ นายวันชัยจันทร์พรครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยนางสาวอาภารัตนพิทักษ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมและกับผู้เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่บ้านเลขที่ 82 หมู่ 4 บ้านนาคำกลางตำบลหน้าซ้ายอำเภอเมืองนครพนมครับตรวจติดตามความก้าวหน้าการซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางครับตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับซึ่งเป็นบ้านเป้าหมายที่ได้ดำเนินการ 1 ใน 6 หลังครับ โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเพิ่นก็มีกำหนดการเดินทางมาเป็นประธานมอบบ้านนะครับในวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจราชการในจังหวัดนครพนมครับ
ค่ะนอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะเพิ่นก็ได้ตรวจเยี่ยมการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางนี่แหละค่ะจำนวน4หลังน้ำกันในพื้นที่อำเภอวังย่างค่ะโดยมีนางสาวพิรมก่อนแพงในอำเภอวังย่างร่วมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับค่ะโดยการซ่อมแซมบ้านนะคะ4หลังนี่ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครพนมในวงเงินค่ะหลังละบ่เกิน
อืม
40,000 บาทนะคะ
ครับ
ร่วมกันนี่ค่ะก็ได้มีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์จากผู้มีจิตศรัทธาพร้อมเด้บ่แม่นแต่นพ่อหม้อให้เด้ค่ะนี่เพิ่นร่วมบริจาคสนับสนุนมานะคะสนับสนุนปูนซีเมนต์ค่ะจากบริษัทซีเมนต์คำม่วนจำกัดพร้อมค่ะหรือว่า
อืม ครับ
KCL สปป.ลาวพุ่นเด้เป็นบริษัทในเครือ SCG นะคะอันนี้เพิ่นกะมาสนับสนุนทางรัฐคือกันนะคะอันนี้เรียกได้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ
อืม เพิ่นก็มาร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันซอยเหลือนะครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของที่อยู่อาศัยล่ะครับ
ค่ะ แม่น ค่ะอ้าวบัดนี้